เพื่อนๆเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการแต่งหน้าไหมคะ หน้าของเราอะมันขาวกว่าบริเวณคอแล้วก็ลำตัว ซึ่งคีรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าเราทาแค่ตัวเดียว layer เดียวก็เหมือนกับว่า corrector ผิวนะคะ ให้สีผิวเท่ากับใบหน้าที่เราแต่งหน้าได้เลย Beauty Brain สวัสดีค่ะไซคีนะคะ เพื่อนๆเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการแต่งหน้าไหมคะ รู้สึกว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วหน้าของเราอ่ะมันขาวกว่าบริเวณคอแล้วก็ลำตัวคีเองก็เป็นคนที่แต่งหน้าแล้วก็รู้สึกว่าเจอปัญหานี้อยู่ และคีก็ได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาค่ะ ซึ่งเป็นครีมกันแดดที่มีคุณสมบัติในการ tone up ผิวให้ขาวขึ้นสม่ำเสมอให้เท่ากับใบหน้าของเราเลย ซึ่งคีรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าเราทาแค่ตัวเดียว layer เดียวก็เหมือนกับว่าเราทาทั้งครีมกันแดดทั้ง makeup ไปในตัวด้วย คีรู้สึกว่ามันเหมาะกับอากาศร้อนๆในกรุงเทพมากๆ เพราะว่าเราอะไม่จำเป็นต้องทาหลาย layer แค่ทาตัวเดียวก็สามารถกันแดดได้ด้วย แล้วก็ corrector ผิวนะคะ ให้สีผิวเท่ากับใบหน้าที่เราแต่งหน้าได้เลย ครีมกันแดด Biore ยู วี Aqua Rich นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับ สอง สูตรด้วยกันค่ะ สูตรแรกนะคะ สูตรเซรั่มเนื้อสีม่วงค่ะ Lilac Luster นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีผิวสีขาวหรือว่าผิวสีขาวเหลืองนะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งค่ะ จะเป็นสูตร Peach Perry นะคะ จะเหมาะกับคนที่มีผิวสีแทน รวมไปถึงผิวสีน้ำผึ้งนะคะ Biore ยู วี Aqua Rich Body Tone Up Serum Lilac Luster เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเป็นกันแดด tone up นะคะ เนื้อเซรั่มบางเบาค่ะ เขาจะช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอและดูกระจ่างใส แล้วก็กระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี Color Correcting พร้อมกับ Moisturizing Pack ให้ผิวชุ่มชื้น ดูนุ่มอิ่มน้ำ นอกจากนี้ยังป้องกันผิวจากแสงแดดทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี ค่ะ เพราะว่าเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกแล้วก็เนื้อเซรั่มของเขานะคะ บางเบา ซึมซาบเร็ว ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบสกปรกบนเสื้อผ้าอีกด้วย นอกจากนี้ยังกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ติดทนอย่างยาวนาน ผ่านการทดสอบนะคะ ว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้แน่นอน ส่วนตัวคีค่ะ ก็ใช้สีนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวคีจะลองทาให้ทุกคนดูนะคะ ความรู้สึกที่ทาเนี่ยจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะของเนื้อครีมกันแดดค่ะ เวลาที่เราทาเนี่ยมันเกลี่ยง่าย แล้วก็มันซึมไวด้วยค่ะ อีกทั้งมันยังไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบเหลืองๆไว้ตรงบริเวณคอเสื้อหรือว่าเสื้อผ้าด้วยค่ะ ที่สำคัญค่ะ เวลาที่เราทาแล้วเราออกไปใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ มันก็กันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อเซรั่มอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับสาวๆที่ชอบเล่นกีฬากลางแจ้ง หรือว่าทาไปเพื่อจะไปแบบออกแดดแรงๆ โดยประเทศไทยที่มันแดดแรงๆมากเนี่ยคิดรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าอาจจะเหมาะกับสาวๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆที่ชอบแต่งหน้าค่ะ หรือว่าอยากจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันขาวขึ้นอีกเฉดหนึ่งอีกเลเวลหนึ่งเนี้ยคีรู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ ด้วยราคาค่าตัวน้องเขานะคะประมาณ สามร้อย กว่าบาทค่ะ เขามาพร้อมกับกับปริมาณ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร นะคะสำหรับคีก็ถือว่าใช้ได้นาน แล้วก็บวกประสิทธิภาพ แล้วก็รวมถึงราคาเนี่ยคีรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับคีนะคะ ถ้าหมดเมื่อไหร่เนี่ยคีต้องมีซื้อติดไว้ที่บ้านแน่นอนค่ะ ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อทางออนไลน์นะคะ คีก็ปักตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หรือว่ากดลิงก์ที่ใต้คลิปก็สั่งซื้อได้แล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe พวกเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆจากคีค่ะ
HYPER PIXEL